สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ Abiya Amira Family สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
เอาเบอร์เกอร์เนื้อนะคะ ใส่ชีสด้วยนะคะ <laughs> เอาดูพนักงานเสิร์ฟที่พื้นซะเลย ทำไม โอ้โห ดู <laughs> เสิร์ฟที่พื้นซะเลยว่าเดิน และพนักงานก็เดินข้าม
เอา
ขนมปังค่ะ
ขนมปังเหรอจ๊ะ ขนมปังเหรอจ๊ะโอเคจ้ะขนมปัง อร่อยจ้ะ
<laughs>
จ๊ะ
อะไรนะจ๊ะ
กินด้วย
ใส่ชีสด้วยจ้ะ ใส่ผักทุกอย่างเลย
ใส่ น้ำด้วยจ้ะ ก็เอาอีกนี่เหรอ
ใช่จ้ะเบอร์เกอร์เนื้อ
ก็ชีส
จ้ะ
แล้วก็อะไรอีกจ๊ะ
ผักด้วยจ้ะผัก เอาผักด้วยจ้ะ
ผักก็จะเป็นพวกนี้นะจ๊ะ ผักใส่บนเบอร์เกอร์จ้ะ ไป จ้ะเสร็จแล้วจ้า
เออเนี่ยเตรียมมาเสิร์ฟไปลงที่พื้นก่อน เอาเฟรนช์ฟรายด้วยจ้ะ
จ้าเป็นค่ะ
จ้า เสิร์ฟจ้า จ้านี่ยังจะหิวแล้ว ก็แถมด้วยแถมสลัดด้วย หิวแล้วค่ะได้ยังคะจะโมโหแล้วจะไปทำงานแล้ว เท่าไหร่คะ โอ้ถูกจัง ขอบคุณนะคะ คิดตังค์ด้วยจ้า
จ้า
<laughs>